Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับจาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้านะครับที่เป็น FC ในช่อง BRUNO FORD Channel นะครับ แล้วก็เป็นลูกค้านะครับที่รับชมในช่องทาง YouTube นะครับที่พบเจอกับคลิปนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพามาเจอกับอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นรถกลุ่มพิเศษนะครับที่ทาง Ford พระประแดงของเรานะครับจัดโปรโมชั่นให้อย่างหนักหน่วงเลยครับกับ Ranger Wildtrak นะครับ4x2 นะครับ 10 AT นะครับ เป็น bi-turbo นะครับ เป็นเทอร์โบคู่นะครับ เครื่องยนต์อยู่กำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับ แรงบิดที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ แต่ก่อนจะไปรับฟังโปรโมชั่นที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้าในวันนี้นะครับ ยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD ของผมไว้ด้วยนะครับ มาครับคุณลูกค้าไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ต้องเร่งด่วนนิดนึงเพราะว่า มีเพียงอภิสิทธิ์คันนี้คันเดียวนะครับที่ผมจัดส่วนลดและแคมเปญพิเศษให้กับทางคุณลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นตัดสดนะครับหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ ผมให้อภิสิทธิ์พิเศษเลยนะครับวันนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าสีดำข้างผมนะครับ Wildtrak 4x2 10 AT คันนี้เลยนะครับเรียนแบบนี้ครับว่าคันนี้นะครับเป็น 4x2 10 AT และมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือ บวกการติดตั้ง roller lid นะครับหรือ roller shutter จากโรงงานมาด้วยนะครับความพิเศษอย่างที่ผมเคยเรียนแจ้งครับ roller shutter จากโรงงานเนี่ยจะได้การรับประกันนะครับเทียบเท่ากับตัวรถเลยนะครับคุณลูกค้าและความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับตัวเปิดรีโมทเปิดนะครับของ roller lid เนี่ยอยู่เพียงในรีโมทสตาร์ทเพียงชุดเดียวไม่ต้องถือกุญแจแยกครับคุณลูกค้าพร้อมกับสวิตช์เปิดปิดที่อยู่ในตัวรถด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับว่าสิ่งที่มันพิเศษกว่าการติดตั้ง roller lid จากซัพพลายเออร์นอกเป็นอย่างไรนะครับเรียนแบบนี้ครับราคาค่าตัวนะครับรวม roller lid หมดแล้วนะครับสุทธินะครับอยู่ที่ 1,234,000 บาทครับเป็นราคาสุทธิของเจ้าข้างผมคันนี้เลยนะครับรับฟังดีๆเลยครับคุณลูกค้าโปรโมชั่นที่ผมจัดให้กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ ท่านใดตัดสดรับเลยครับส่วนลด 110,000 บาทครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับจัดกันไปเลยครับส่วนลดที่ 110,000 บาทหรือท่านใดนะครับ ชอบ หรือไหวในการจัดไฟแนนซ์นะครับ คุณลูกค้าดาวน์แค่เพียง 25%ขึ้นไปนะครับ บูโน่จัดให้เลยครับ ดอกเบี้ย 0%นานถึง 5 ปีกันไปเลยครับคุณลูกค้าเรียนแบบนี้เลยว่าสบายๆเลยครับ 0%นาน 5 ปีเหมือนคุณลูกค้าผ่อนรถเปล่าๆเลยนะครับ 5 ปีเนี่ยคุณลูกค้าไม่เสียดอกเบี้ยเลย เอาแบบไหนแจ้งบูโน่มาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจัดให้ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับจากฟอร์ดพระประแดง ใจร้อนนะครับ โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 092-261-0523 นะครับผมขึ้น QR code Line แล้วก็เบอร์ไว้ให้แล้ว มาครับ เดี๋ยวผมพามาเดินดูเลยครับว่ารอบคันของเจ้า Ranger Wildtrak นะครับ4x2 10 AT บวก Roller Lid นะครับหรือ Roller Shutter จากโรงงานมาเนี่ย มีความพิเศษอย่างไรและสวยงามขนาดไหน เหมาะสมที่จะได้ไปครอบครองไหม แต่กระซิบไว้เลยครับ เพียงคันนี้คันเดียว คันสุดท้ายสีนี้สีเดียวเท่านั้นครับ ไปรับชมกันเลย มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ คุณลูกค้าจะเห็นเลยนะครับว่าความโดดเด่นนะครับในรุ่น Ranger Wildtrak 4x2 10 AT Bi Turbo คันนี้นะครับเฉพาะรุ่น Wildtrak เลยนะครับจะเห็นว่าเป็นกระจังตัว H ด้านหน้านะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Wildtrak เลยนะครับตัดมาด้วยด้านล่างนะครับเป็นสีบรอนเทานะครับแล้วก็ห่วงลากจูงที่มีมาให้ถึง 2 จุดนะครับคุณลูกค้า แล้วก็ ตัวคาดด้านหน้านะครับจะเป็นสีเทากาไฟนะครับแต่ในกล้องอาจจะดูกลืนนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นตัวจริงเนี่ยด้านหน้าจะคาดด้วยสีเทากาไฟนะครับเพราะว่าจะตัดกับสีดำตัวรถเลยนะครับไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับ LED สีขาวนะครับพร้อมไฟ daytime นะครับรูปแบบ C clamp ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับและตัว4x2 10 AT เนี่ยได้เรื่องระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มเลยนะครับคุณลูกค้าสังเกตดูดีๆนะครับจะมีเม็ดกลมๆนะครับที่อยู่ใน กันชนหน้านะครับ4จุดนะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับเตือนกันชนด้านหน้านะครับที่มีมาให้ถึง 4 จุดเลยนะครับคุณลูกค้าพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับที่มีมาให้นะครับเป็น LED โปรเจคเตอร์สีขาวนะครับติดตามวงเลี้ยวเลยนะครับคุณลูกค้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ความปลอดภัยจัดเต็มครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับเพราะฉะนั้นจะมีเรดาร์ในส่วนของด้านหน้าติดมาให้ด้วยนะครับตรวจจับวัตถุนะครับกล้องมอง มุมอับด้านหน้านะครับอยู่ในโหมดกล้อง 360 องศานะครับพร้อมกับเรดาร์นะครับที่ตัวกระจกด้านหลังนะครับที่มีมาให้นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ อยู่ในโหมดพวก lane keeping lane centering นะครับ stop and go cruise control นะครับจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับล้อนะครับจะเป็นล้ออลลอยจากโรงงานนะครับสีเทากาไฟนะครับขนาดยางจะอยู่ที่ 255 65 R18 นะครับเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับรัดมากับยาง HT นะครับของ Goodyear นะครับเป็น HT Highway Terrain นะครับแล้วก็โช้คอัพที่ให้มาจากโรงงานนะครับคุณลูกค้าจะเป็นโช้คอัพแบบ monotube นะครับเป็นแก๊สกึ่งน้ำมันแล้วนะครับคุณลูกค้าพร้อม coil spring ขนาดใหญ่นะครับปีกนกปรับองศานะครับบนล่างนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับโอ้โหจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับสำหรับเจ้า Ranger Wildtrak 4x2 10 AT นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับคีบข้างเห็นไหมครับคุณลูกค้าจะมีเขียนคำว่า Bi-Turbo นะครับกระจกหูช้างนะครับด้านข้าง จะเป็นสีเทากาไฟนะครับตัดกับตัวรถพร้อมกับกล้องนะครับที่มองมุมอับแล้วก็ไฟส่องสว่างเวลาเราเปิดประตูขึ้นรถนะครับแล้วก็จะมี blind spot นะครับเตือนในมุมอับเช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้าและนี่เลยครับเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เห็นไหมครับ ราวหลังคานะครับเป็นสีเทาตัดกับสีตัวรถเลยนะครับคุณลูกค้าสวยงามจริงๆครับและนี่นะครับเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับ roll bar เป็นสีเทากาไฟคาดมาด้วยแขนสีบรอนเทาเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับในชุดตัวความพิเศษที่ติดตั้งมาจากโรงงานครับเจ้า Roller Lid นะครับเดี๋ยวลอง test ให้ดูเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนไปรับชมกันเลยครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับจะเห็นว่านี่ครับ ด้านหลังนะครับจะมีโลโก้ FORD นะครับตัวใหญ่พร้อมกล้องนะครับที่อยู่ในโหมดกล้อง 360 องศานะครับอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็มือเปิดพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็นี่เลยครับตัว Roller Lid นะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลอง test ให้ดูนะครับนี่อันนี้คือกุญแจนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลยเห็นไหมครับ มันคือปุ่มเปิด roller shutter นะครับที่ให้มาจากโรงงานเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลองกดเลยนะครับนี่เดี๋ยวคุณลูกค้าลองดูเลยนะครับเรากดแค่2ที เป็นยังไงครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ อันนี้คือกดเปิดได้เลยนะครับคุณลูกค้าจากรีโมทนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องพกแยกเลยนะครับมันอยู่ในรีโมทแล้วอันนี้คือความพิเศษที่ติดตั้งมาจากโรงงานอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดปิดนิดนึง2ทีครับเช่นกัน เหมือนเดิมเห็นไหมครับ ปิดได้เลยครับคุณลูกค้า อันนี้คือความพิเศษเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับนี่ผมจะขออนุญาตกดตัวปุ่มล็อกรถนะครับ ตอนนี้ผมล็อกรถแล้วนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับเดี๋ยวผมลอง test เลย เปิดฝาหลังไม่ได้นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับตอนนี้ผมกดล็อกรถแล้วนะผมเปิดฝาหลังไม่ได้นะครับเห็นไหมครับมันจะล็อกฝาหลังให้ด้วยเพราะฉะนั้น คุณลูกค้าที่บรรทุกสัมภาระที่มีมูลค่านะครับเพราะฉะนั้น ตัว roller lid เนี่ยมีประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งว่าถ้าติดตั้งจากซัพพลายเออร์นอกนะครับการรับประกันเนี่ยเต็มที่ก็ได้อยู่ประมาณ1ปีนะครับแต่ถ้าเป็น roller lid จากโรงงานนะครับ เรารับประกันเท่าตัวรถเลยนะครับตัวรถรับประกันกี่ปีกี่กิโลเมตร roller lid ที่มากับโรงงานติดคู่มากับตัวรถรับประกันเท่ากันครับท่านใดหาอยู่ต้องรีบแล้วครับส่วนลดจัดเต็มตัดสด 110,000 บาทนะครับหรือท่านใดนะครับต้องการจัดไฟแนนซ์ช่อง BRUNO FORD นะครับผมเบสจัดให้เลยครับเพียงคุณลูกค้าดาวน์ 25% รับไปเลยครับดอกเบี้ยสุดพิเศษ 0% นาน 5 ปีกันไปเลยครับคุณลูกค้า มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของภายในนิดนึงนะครับของรุ่น Wildtrak เอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับจะเป็นสีดำนะครับตัดส้มได้ส้มนะครับที่มีมาให้จากโรงงานนะครับเห็นไหมเอ่ย และนี่ครับพวงมาลัยนะครับเอกลักษณ์โดดเด่นเลยนะครับที่เป็นของรุ่น Wildtrak เห็นไหมครับจะเป็นพวงมาลัย e-part ด้วยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็นสีหนังดำตัดได้สีส้มนะครับและนี่ครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งว่า roller lid ที่ติดตั้งจากโรงงานจะมีปุ่มเปิดจากในตัวรถให้ด้วยเห็นไหมครับคุณลูกค้านี่ ตัวนี้เลยครับ เห็นไหมครับนี่ตัวนี้เลยเป็นปุ่มเปิด roller shutter หรือ roller lid นะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้หน้าจอ Sync 4A นะครับขนาดใหญ่นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็ภายในเองก็จะได้เป็นไฟ ambient light มาด้วยนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเปิดให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอหน้าปัดนะครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ สวยจริงๆครับ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับ6ไอ10 speed นะครับ มีโหมด manual ด้วยนะครับคุณลูกค้าสามารถเล่นได้เลยนะครับไปเป็น up และ down นะครับแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับเบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าครับพร้อมกับดิสเบรกแบบ 4 ล้อนะครับโหมดการขับขี่นะครับที่มีมาให้นะครับคุณลูกค้าสามารถปรับได้เลยนะครับถึง 4 โหมดนะครับเห็นไหมครับแล้วก็มีตัวเปิดปิดเตือนกันชนนะครับที่มีมาให้จากโรงงานนะครับ wireless charger นะครับก็มีมาให้เห็นไหมครับคุณลูกค้า4คูณ2 10 AT ให้มาไม่ขี้เหร่เลย พร้อมกับช่องเสียบ USB แบบ Type C ด้วยนะครับติดตั้งมาให้เลย ภายในสวยงามอลังการเรียบหรูจริงๆครับเห็นไหมครับและนี่ครับเอกลักษณ์ของเบาะ โดยเฉพาะรุ่น Wildtrak นะครับ เป็นคลิปด้วยด้ายสีส้มทั้งหมดนะครับที่ให้มาจากโรงงานเป็นหนังดำนะครับเบาะคู่หน้าเองก็เป็นไฟฟ้าด้วย ท่านใดหาอยู่พลาดไม่ได้แล้วครับ ผมบอกแล้วว่า รถกลุ่มนี้จำนวนจำกัดจริงๆครับกับโปรโมชั่นส่วนลด ตัดสด 110,000 บาท หรือจัดไฟแนนซ์นะครับ เพียงคุณลูกค้าดาวน์ 25%รับไปเลยครับ ดอกเบี้ย 0%นาน 5 ปี ผ่อนตัวรถเปล่าๆ ไม่เสียดอกเบี้ย หาได้ที่ไหนครับคุณลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างครับคุณลูกค้า คันนี้ครับ คันนี้อยู่นี่ครับอยู่นี่มาแล้วครับ ผมบอกแล้วครับว่าสุดพิเศษจริง ๆ ครับ คันเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับ เป็น ในเครือเรานะครับ แต่ว่าความพิเศษอยู่ตรงนี้แล้วครับคุณลูกค้ากับ Ranger นะครับ DBL Wildtrak 4x2 10 AT นะครับ Bi-Turbo ราคาค่าตัวรวม roller lid นะครับที่ติดตั้งจากโรงงานนะครับ ราคาสุทธิกลมๆเลยนะครับ 1,234,000 บาทนะครับคุณลูกค้า และโปรโมชั่นนะครับเน้นย้ำกันอีกทีครับกันลืม ท่านใดตัดสดรับเลยครับ ส่วนลด 110,000 บาทครับ หรือท่านใดนะครับอยากได้ ผ่อนแบบไม่เจอดอกเบี้ยบูโน่จัดให้ครับ เพียงคุณลูกค้าดาวน์ 25%นะครับ 0%นาน 5 ปีกันไปเลยครับคุณลูกค้า ไม่จัดแบบนี้จะเอาแบบไหนครับ ผมเรียนกันแบบนี้ว่าโคตรคุ้มครับคุณลูกค้า ท่านใดหาอยู่โทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0922610523 นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับ เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้านฟอร์ดนะครับคุณลูกค้าเรียนแบบนี้ครับว่าซื้อกับผมนะครับตรงไปตรงมานะครับลูกค้าทุกท่านเปรียบเสมือนญาตินะครับอันนี้คือคติการทำงานของผมเลยโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวรถกลุ่มพิเศษนะครับที่จัดส่วนลดจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้นะครับให้กับคุณลูกค้าที่รับชมช่อง BRUNO FORD นะครับแล้วก็คุณลูกค้าที่ ได้รับทราบถึงคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันครับว่าบูโน่จะพาไปเจอกับรถรุ่นไหนตัวไหน และแคมเปญดีๆแบบไหนอีก ฝากกดติดตามไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ